โอ้ยยายจ๋าหนูหนาวหนาวมากเลยยายรีบทำรีบเสร็จได้ไหมอากาศก็เย็นจะมาจับหนูอาบน้ำอีก
สวัสดีจ้ะพี่ๆจ๋านี่คือวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะหลายๆคนถามกันมาเยอะมากๆเลยว่าเราเลี้ยงน้องหมาถึง6ชีวิต6คน6ชิ้นนะครับแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับเรามีวิธีการอาบน้ำน้องหมายังไงไปร้านไหมคลิปนี้มีคำตอบครับ
โอ้ยยายตาฟองเข้าตาหนูแล้วนะ
ทะแดนนั่นคือการอาบน้ำเองนะครับพี่ๆเพราะว่าทุกๆตัวในบ้านเนี่ยจะไม่มีใครที่จะผ่านมือยายวันไปได้เลยคุณยายวันเขามีความใส่ใจในการดูแลรายละเอียดเด็กๆมากๆนะครับแค่น้องหมามีกลิ่นตัวก็ไม่ได้แล้วนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเราจะให้ยายวันอาบน้ำให้อาทิตย์ละ1ครั้งต่อ1ตัวก็คือเดือนหนึ่งเด็กๆจะอาบน้ำ 3-4 ครั้งนั่นเองนะจ๊ะเพราะอย่างนั้นนะครับเราก็เลยไม่จำเป็นจะต้องไปร้านในทุกๆครั้งหรือทุกๆเดือนยกเว้นตอนที่จะต้องตัดขนเท่านั้นเองแต่ว่าขนน้องๆก็ไม่ได้ยาวเร็วนะพี่ๆก็เลยไม่ค่อยได้ไปร้านนั่นเองนะจ๊ะทุกคนจ๋าพอเราอาบเข้าไปบ่อยๆมากๆขึ้นนะครับก็จะมีประสบการณ์แล้วก็วิธีการล็อกน้องหมาได้ดีมากๆยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเยวันนะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่จะต้องอาบน้องหมาตัวใหญ่ข้าวคั่วเอยข้าวเหนียวเอยข้าวกล่องเอยนะครับทุกคนก็จะต้องใช้เชือกรัดคอแบบนี้ตลอดแต่ใช่ว่าน้องๆหายใจไม่ออกนะก็คือรัดแบบหลวมๆนะครับนี่คือเทคนิคนึงของเยวันเพื่อไม่ให้น้องหมาดิ้นเวลาอาบน้ำก็จะได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับส่วนแชมพูที่เราใช้ก็จะเป็นแชมพูอาบน้ำน้องหมาโดยเฉพาะนะครับเราจะไม่ใช้แชมพูของคนหรืออย่างอื่นผสมเลยเพราะว่าผิวหนังของน้องบอบบางแล้วก็จะตอบสนองต่อสิ่งที่ผิดปกติได้เร็วมากๆยิ่งถ้าเกิดว่าน้องแพ้ขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โหบอกเลยว่ารักษาแพงมากๆ
พี่ๆไม่ต้องห่วงครัวนะคะเพราะว่าตอนที่ครัวอาบน้ำครัวไม่ได้รู้สึกหนาวเลยทำไมหนูไม่หนาวอะยายวันบอกพี่ๆเขาหน่อยสิ
ไม่ต้องถึงมือยายวันเดี๋ยวเก่งบอกเองครับเพราะตอนนี้แกเล่นไพ่อยู่เหตุผลที่เด็กๆไม่หนาวนะครับเพราะช่วงเวลาในการเลือกที่จะอาบน้ำของเราก็คือเลือกช่วงที่จะเป็นช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่ายนะครับที่อากาศร้อนมากๆนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเวลาที่น้องโดนน้ำเย็นเนาะอากาศร้อนก็จะทำให้มัน balance กันนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเลือกอาบเช้าหรือเย็นอย่างเงี้ยอากาศมันหนาวมากๆเราก็กลัวว่าเด็กๆจะไม่สบาย
ขอบคุณยายนะคะที่ใส่ใจทุกรายละเอียดของหนูแต่ว่ายายอย่าอาบนานนะคะถึงมันจะเป็นเที่ยงหนูก็หนาวสะบัดขนก่อนโอ้ยหนูจะคลอดลูกแล้ว
และการอาบน้ำของเด็กๆบ้านข้าวในแต่ละครั้งนะครับจะไม่มีการอาบน้ำแค่ครั้งเดียวตัวเดียวเพราะว่า1ครั้งเนี่ยเราเตรียมอุปกรณ์แล้วเนาะก็จะต้องอาบทั้งหมดเลยทุกตัวนะครับทุกคนในช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างเช่นวันนี้เราอาบทั้งหมด3คน3ข้าวนะครับแล้วก็หลังจากที่อาบเสร็จเนี่ยเราจะต้องมีเครื่องเป่าขนที่บอกเลยว่าต้องแรงให้แห้งถึงผิวหนังชั้นในไม่งั้นน้องจะเป็นเชื้อราเพราะว่าถ้าเป็นเชื้อรามาเนี่ยโอ้โห รักษายากนะคะแล้วก็ถ้าเป่าขนไม่แห้งก็จะเป็นสังกะตังสังกะตังก็คือการที่ขนจับเป็นก้อนๆนั่นเองนะครับ
หนูมากหลายเลยเวลาอาบน้ำนี่ยายทนุถนอมหนูเวลายายอาบให้ยายก็ค่อยๆเกายายอาบน้ำให้หนูด้วยความหักจ้า
หลายๆบ้านก็มีข้อจำกัดในการอาบน้ำที่บ้านอย่างเช่นพี่ๆที่อยู่ในเมืองใช่ไหมครับอาจจะต้องส่งอาบน้ำที่ร้านเนาะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้อาบบ่อยเหมือนที่บ้านเรานั่นเองนะครับเหตุผลที่พวกเราอาบบ่อยนะครับพี่ๆเพราะว่าเราเลี้ยงทุกๆคนแบบให้วิ่งตามสนามหญ้าได้เลยตอนเช้าเราปล่อยวิ่งซึ่งอาจจะมีน้ำหมอกน้ำค้างซึ่งจะทำให้เขาเก่าเร็วกว่าปกตินั่นเอง
หนูชอบในการออกไปวิ่งตอนเช้ามากเลยค่ะอุ้ยเสร็จแล้วเหรอยายแก่นี่เห็นไหมพออาบน้ำแล้วมันก็ไม่แก่เห็นไหมข้าวใหม่ไม่แก่แล้วยายอาบน้ำไม่คั่วเสร็จปุ๊บยายก็เป่าขนให้คั่วเสร็จปุ๊บแล้วก็ยายก็ไปเอาข้าวแก่
เขาชื่อข้าวใหม่ลูก
แต่ข้าวแก่ไงหนูก็เลยเรียกว่าข้าวแก่ก็ค่อยเอาข้าวแก่ไปอาบน้ำต่อเพราะว่าถ้าปล่อยให้หนูแห้งเองเดี๋ยวหนูจะหนาวตาย
ใช่ครับพี่ๆในการอาบน้ำแต่ละคนเสร็จจะต้องเป่าให้แห้งเลยนะเราไม่ได้อาบ3ตัวแล้วค่อยมาเป่าแห้ง3ตัวนะครับเดี๋ยวเด็กๆหนาวหลังจากที่อาบเสร็จเราก็จะมาเช็ดตัวให้แห้งแบบนี้ก่อนนะซับน้ำออกพอประมาณนะครับอย่างที่คุณยายทำให้น้องข้าวใหม่แล้วถึงจะมีการเป่าขนให้เป็นลำดับต่อไปนั่นเองด้วยเหตุผลที่เรามียายวันในบ้านแบบนี้นะครับก็เลยทำให้เราดูแลน้องๆได้แบบครบครันทำให้น้องไม่เก่ามากจนเกินไปพอเก่าปุ๊บยายวันจับอาบน้ำปุ๊บเลย